สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตัวเล็กๆน่ารัก แต่อยากจะบอกว่า นี่คือหนูบ้านค่ะ หนูบ้านที่แม่หายไป จะทิ้งก็ไม่กล้าทิ้งค่ะ ก็ต้องเก็บเอามาเลี้ยง ไม่รู้จะให้อะไรกิน แม่เขาไป คลอดอยู่ใน เตาแก๊สนะคะ แล้วมดกำลังขึ้น เราก็นึกว่ามดขึ้นอะไรนะคะ ไปแกะเตาแก๊สออกมา เจอตัวเล็กๆมา4ตัว แต่ไม่รู้แม่หายไปไหน นี่นะคะ ก็ได้ไปซื้อนม ไม่รู้ว่า จะกินได้หรือเปล่า ก็ให้นมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงยังไง <laughs> เพราะว่า เป็นคนที่กลัวหนู แต่ ดูสิ ดูเขาทำ ก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงนะคะ ก็เลยเอาผ้า มาวาง ก็กลัวเขาจะตาย คือกลัวนะคะ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายอ่ะ เพราะว่าตัวเองปกติแล้วหนูกับ มดอะไรเงี้ยค่ะ ยุงก็ไม่กล้าตบเนาะ แต่ว่าหนูตัวเบิ่มเลยเราก็ไม่กล้าที่จะ ทำร้ายเขาอะค่ะ อันนี้ ดู จากที่กลัวๆก็ตอนนี้ก็ น่าจะรู้สึกรักไปแล้ว <laughs> ดูดีๆค่ะก็เหมือนหมานะคะ หมา อันนี้ก็เอาผ้านะคะ ผ้าเก่ามาวาง แล้วก็ กลัวเขาร้อนค่ะ นี่ก็เอาทิชชู่นะคะ ชุบน้ำ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินนมได้ยังไง เดี๋ยวเขาก็คงช่วยเหลือตัวเองได้เนาะ พอโตก็คงจะต้องเอาไปปล่อยตามทุ่งนานะคะ เพราะว่าก็ไม่กล้าเลี้ยงเหมือนกัน <laughs> คือหนู ก็กลัวปกติก็กลัวอยู่แล้วเนาะ ก็ต้องให้เขาไป ถ้าเขาโตก็ ต้องเอาไปปล่อยตามธรรมชาตินะคะ <laughs> ไม่เคยเลี้ยงอะไรแบบนี้แต่ คือเห็นแล้วก็สงสารน้องนะ จากที่กลัวๆก็ต้อง กลายเป็นมาจับ แต่ก็ต้องรีบล้างมือเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ อยากจะมา ถามความคิดเห็นว่า ถ้าคุณเจอแบบนี้คุณจะทำยังไง ดูเขาทำ คือเขาก็เหมือนเด็กเนาะ เหมือนเด็กเล็กๆ เหมือนลูกหมา นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เขาก็คงมาเอามั้งเนาะ นี่นะคะ กลายเป็นสัตว์เลี้ยงไปแล้ว สัตว์เลี้ยงของเราไปแล้ว <laughs> แค่นี้นะคะทุกคน